สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เก๋
สวัสดีค่ะคุณเตยค่ะ และตอนนี้นะคะอยู่กับ The Voice เสียงจากเรา podcast เองค่ะ แล้วเราอยู่ที่โรงเรียนฝึกสุนัขนะคะชัยพักนั่นเอง ต้องบอกเป็น Friend of the Voice นะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเก๋ด้วยนะคะ แล้วก็แขกรับเชิญพิเศษค่ะปอเปี๊ยะค่ะ ลูกศิษย์ครูเตยพามาด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ที่เราจะไปเริ่มต้นสัมภาษณ์ถึงพฤติกรรมของสุนัขการฝึกสุนัขยังไงบ้างเนี่ย เริ่มที่ครูเตยก่อนเลยดีกว่า
ครับ
ครูเตยแห่งโรงเรียนฝึกสุนัขชัยพักหรือผู้จัดการเตยที่หลายๆคนรู้จักเนี่ยอาชีพตั้งเยอะแยะ
ครับ
ทำไมถึงเลือกรับกิจการต่อจากคุณพ่ออาจารย์วันชัยล่ะคะทำไมถึงมาสนใจการฝึกสุนัขเริ่มจากอะไรคะครูเตย
เอ่อเริ่มจากเสียดายครับ
เสียดายอะไร
<laughs> เริ่มจากเสียดายสิ่งที่คุณพ่อสร้างมาครับอืมจริงๆคือแต่เดิมเลยก็ไม่ได้ไม่ได้สนไม่ได้คิดที่จะมาทำต่อฮะ
อ๋อค่ะ หน้าตาดีแบบนี้ควรเป็นนักร้อง
<laughs> ถ้าร้องเพลงเพราะอาจจะไปครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ไม่เอาด้วยนะไป
<laughs> ครับ
อ๋อคือเสียดายกิจการที่คุณพ่อก่อร่างสร้างตัวมาสร้างชื่อเสียงมา
ครับ ครับ
ในสังคมแวดวงสัตว์เลี้ยงไทย
ครับ
ฝึกแต่สุนัขใช่ไหมคะ
เอ่อหลายอย่างครับจริงๆถ้าถ้าฝึกบ้านๆถ้าหมายถึงว่าถ้าฝึกให้ทั่วคนทั่วไปจะฝึกรับแต่สุนัขแล้วก็หลังๆมาเริ่มรับแมวแล้ว
ฮะ ค่ะ ค่ะ แมวฝึกได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับก็จะเป็นฝึกในเรื่องพฤติกรรมเวลาอยู่ในบ้านครับไม่ไม่เล่นแรงไม่ทำลายข้าวของไม่หนีออกจากบ้านขับถ่ายให้เป็นที่ประมาณเนี้ยครับ
เฮ้ย ไอ้ไม่หนีออกจากบ้านนี่เก็บว่าสำคัญสุดเก๋เห็นแขกแขกของเราหลายๆคนเนี่ยนะคะทุกคนจะมีปัญหาเรื่องแมวหนีออกจากบ้านแมวซุกซนแมวเจ้าชู้แมวแบบใจแตก
อ่ะครับ <laughs> ครับ
ฝึกได้ด้วย
เออฝึกได้ครับฝึกได้
ก็เพราะตอนนี้ศูนย์ศูนย์ฝึกสุนัขชัยพักไม่ใช่แค่ฝึกสุนัขแล้ว
อ่ะครับ
ฝึกแมวได้ด้วย
ฝึกแมวได้ด้วยแล้วก็จริงๆจะบอกว่าถ้าเป็นงาน production นะครับก็ฝึกอย่างอื่นด้วยฮะที่ผ่านมาที่เคยทำก็จะมี
ค่ะ
เอ่อนกพิราบกระรอก
ฮะ
เอ่อแกะเป็ดไก่ก็เคยทำ
เตยสามารถพูดกับไก่เป็ดแกะได้ด้วย
<laughs> ครับคุณพ่อครับคุณพ่อคุณพ่อทำได้
คุณพ่อทำมาก่อนคืออาจารย์วันชัยนั่นเอง
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของอ่ะเราพูดถึงเรื่องโรงเรียนฝึกสุนัขชัยพักก่อนเลยคือนอกจากเราจะเป็นโรงเรียนชื่อดังในการฝึกสุนัขสัตว์เลี้ยงตามบ้านแล้ว
ครับ
ก็ยังเรียกว่าฝึกสัตว์แสดงสัตว์โชว์อีกด้วย
อ่ะใช่ครับ
เรามีโชว์สุนัขหลายๆครั้ง
ครับ
ทุกเทศกาลของบ้านเราจะเห็นโรงเรียนฝึกสุนัขชัยพักเสมอเลย
ครับ
ฝึกโฆษณา
ครับ
ฝึกนักแสดงซึ่งเคยไปแขกรับเชิญในรายการ YouTube ของ Chollada Channel ด้วยคือเจ้าโอเลี้ยง
ครับ
หรือโอลีฟนั่นเองในมาตาลาดาเตยรู้สึกว่าอาชีพนี้ที่เตยทำปัจจุบันเนี้ยอะไรที่เป็นเรียกว่าความสุขที่สุดของการ
ในอาชีพผมใช่ไหมครับ
ใช่ในของการฝึกสัตว์เลี้ยงต่างๆ
เอ่อจริงๆต้องบอกว่ามันมันมองได้หลายมุมมองมากเลยครับพี่เก๋แต่เดิมเลยผมมองว่าคนทั่วไปอ่ะจะไม่ได้ให้คุณค่าของคนทำอาชีพเนี้ยสักเท่าไหร่แต่ไหนแต่ไรมาก่อนนะครับเขาก็จะมองว่าเราเป็นคนฝึกสัตว์
ค่ะ เออ
มันก็จะ prestige ศักดิ์ศรีของอาชีพเนี้ยมันก็จะระดับหนึ่งแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าคือส่วนหนึ่งที่เสียดายสิ่งที่คุณพ่อทำมาเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าคุณพ่อเป็นหนึ่งในคนที่เปลี่ยนความรู้สึกคนทั่วๆไปอะครับให้ให้ให้เกียรติอาชีพเนี้ยมากขึ้นแล้วก็จริงๆแล้วอาชีพเนี้ยมันไม่ได้เป็นอาชีพที่แค่ฝึกสัตว์มันไม่เหมือนละครสัตว์มันเป็นอาชีพที่เราแก้ปัญหาให้คนอื่นนะครับเราแก้เราแก้ปัญหาให้เอ่อคนที่บ้านเราแก้ปัญหาให้คนที่ต้องการ
อืม
ภาพ production บางอย่างเพราะเมื่อก่อนจะมีคำพูดว่าเอ่อเอฟเฟกต์
อ่า ฝึกสัตว์เพื่อการค้า
อ่ะด้วยครับแล้วหมายถึงว่าหมายถึงว่าในในการถ่ายทำอ่ะคนเขาก็จะมองว่าพวกอะไรนะเอ่อ
ค่ะ เด็กสัตว์สลิง
อ่าอะไรพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องยาก
เด็กเก๋พูดประโยคนี้ประจำเลยเด็กสัตว์สลิงเอฟเฟกต์เนี่ยควบคุมไม่ได้
ใช่ซึ่งซึ่งตั้งแต่ที่พ่อผมทำมาในวงการการถ่ายทำอ่ะเขาก็เริ่มมองเรื่องนี้เปลี่ยนไป
อ่า
แล้วก็เหมือนคุณค่าการให้การได้รับการให้เกียรติจากคนอื่นนะครับก็ผมก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นมาตลอด
ค่ะเรียกว่าอาชีพนี้มีความสำคัญมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีหน้าตามากยิ่งขึ้น
อืมเมื่อก่อน ใช่ ใช่
แต่เก๋จะบอกการฝึกสัตว์เนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากเลยนะมันไม่ได้ใช้แค่ความสามารถมันต้องใช้ใจ
ครับ
และความรู้สึกมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกเราสื่อสารกับสิ่งที่เขาโต้ตอบเราไม่ได้
ครับ
เราจะไปเดาใจเขายังไงและการมีความอดทนการมีมานะนี่เก๋ว่ามันเป็นจุดสุดยอดแล้วและเก๋ชอบที่เตยพูดเมื่อสักครู่นี้มากเลยว่าจริงๆแล้วการฝึกสัตว์เนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาครอบครัวหรือปัญหาการปวดหัวปวดใจให้ใครหลายๆบ้าน
ครับ ใช่ ครับ
บางบ้านน่ารักหมามากเลยแต่หมาเอาแต่ใจตัวเองมากเลยข่วนทำลายข้าวของทุกอย่างเลยเอ้นี่พูดถึงบ้านเราเองเปล่ารักหมาทุกอย่างเลยนะแต่ว่าไม่สามารถควบคุมเขาได้ซึ่งจะบอกว่าโรงเรียนฝึกสุนัขชัยพักก็เป็นตัวตอบโจทย์
ครับ
แล้วก็เป็นช่วยเรียกว่าตัวแก้ปัญหาของความสัมพันธ์ของคนในบ้านด้วยหรือหลายๆบ้านที่บางทีอุปการะสัตว์ไปแล้วเนี่ยเขารักมากเลยแต่ไม่สามารถเข้ากับตัวอื่นในบ้านได้หน้าที่นี้ก็จะเกิดขึ้นกับครูเตยเช่นเดียวกัน
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
มาถึงความสุขที่สุดแล้วความทุกข์ที่สุด
ความทุกข์ที่สุด <laughs> มันก็มันก็คงเป็นสิ่งที่มาควบคู่กับ
อาชีพฝึกสัตว์เล่ามาเลยค่ะ
สังคมนี้อะสังคมที่เลี้ยงสัตว์มาเรา
ค่ะ
เอ่อผมว่าเราผมว่าเราเรามองจุดเดียวกันก็คือพอเราเห็นพอเราแก้ปัญหาให้คนเลี้ยงสัตว์ได้แล้วเราก็มักจะเจอคนที่ยังแก้ปัญหาไม่ได้เราตัดสินใจทิ้งมันก็เป็นความทุกข์
ค่ะ ใช
ครับ
่
ก็รู้สึกว่าทำไมถึงทิ้งปัญหานี้ปัญหาทั้งทั้งที่ปัญหามันแก้ไขได้ใช่
ไม่สู้เลย That's why เตยถึงอุปการะสัตว์ที่หาบ้านไม่ได้จะเก็บไปสองตัวแล้วนะคะ
ครับจริงๆรับจากพี่เก๋มาสองตัวแต่ว่ารับจากที่อื่นมาก็เยอะเหมือนกัน
เห็นไหมเตย
<laughs> ครับ
ฝากอะไรถึงคนจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้วมีปัญหาแบบนี้อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจละทิ้งความพยายามความตั้งใจนั้นมาร่วมกันแก้ปัญหากับเราก่อน
เอ่อก็อยากฝากถึงคนสองสองกลุ่มแล้วกันนะเอ่อคนที่เลี้ยงหมาใหม่กับคนที่จะ adopt หมาจาก shelter ต่างๆคนที่จะเลี้ยงหมาใหม่เนี่ยให้เข้าใจว่าการเลี้ยงหมาใหม่เนี่ยเราเลี้ยงตั้งแต่เด็กเขาก็เหมือนเด็กทารกอะครับถ้าไม่มีเวลาให้เขาเหมือนเรามีลูกก็อย่าเพิ่งมีมีสัตว์เลี้ยงนะครับเราจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งให้ได้ดีอะเราต้องอยู่กับเขาเหมือนเขาเป็นลูกเราอะฮะถ้าเราไม่อยู่ถ้าเราไม่ให้เวลาเขาไม่อยู่ที่จะสอนเขาเราจะไปคาดหวังให้เขาเป็นเด็กดีเลยมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับแล้วสุดท้ายถ้ามีปัญหาแล้วแล้วแก้ไม่ได้ก็อย่าตัดสินใจทิ้งปัญหาทุกปัญหามันมีวิธีแก้นะครับส่วนกับอีกกลุ่มหนึ่งที่คิดจะรับสุนัข
อืม
adopt สุนัขไปเลี้ยงนะครับให้เข้าใจว่าเขาไม่ได้เหมือนหมาเด็กเขาเหมือนคนที่โตแล้วเขาผ่านโลกบางอย่างมาก่อนเขามี ความจำมีประสบการณ์ไม่ดีมาก่อน เพราะฉะนั้นเราจะเอาเขามาเนี่ยเราจะต้องมีความเข้าใจมากขึ้นเป็นสองเท่าสามเท่าอะครับเพราะฉะนั้นก็ทำความเข้าใจกับเขาสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม แล้วก็
เปิดใจ
เปิดใจช่วยกันดูแล
สมแล้วจริงๆที่เป็นครูเตยของเก๋แล้วก็เป็น <laughs> Friends of the Voice ของเก๋ขอบคุณมากสำหรับเวลาวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับ